พบกันนะครับเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกรานะครับนอกจากจะอัปเดตรถเข้าใหม่ที่ Benz NK แล้วนะครับวันนี้ยังเป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับขออนุญาตมีคำขวัญประจำวันเด็กแห่งชาติที่ Benz NK นะครับเลือกซื้อรถที่ Benz NK ไม่มี bad ไม่มีแซดมีแต่ Good Car ครับท่านผู้ชม และแน่นอนครับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ EP นี้ EP ที่ 136 แล้วนะครับมีรถสวยๆไม่ bad ไม่แซดให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึง 6 คันเลยทีเดียว สวยๆทุกคันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับกับ SUV รุ่นใหญ่นะครับจากแบรนด์มาตรฐานจากยุโรปเลยทีเดียวและยังเป็นรถยอดนิยมในเมืองไทยอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Land Rover รุ่น Range Rover Sport SDV6 HSE นะครับมาพร้อมระบบไฮบริดด้วยนะครับมาพร้อมสีขาวนะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับและนี่คือ SUV อีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างที่แจ้งไว้เลยนะครับสำหรับ Land Rover รุ่น Range Rover นะครับได้รับความนิยมทั้งตัวรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่อย่างตัวสปอร์ตนี่นะครับแล้วก็คันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลผสมผสานการประหยัดพลังงานนะครับกับระบบไฟฟ้าเป็นระบบไฮบริดนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นดีเซล V6 3.0 ลิตรให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 340 แรงม้านะครับพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะเยี่ยมพร้อมลุยขับเคลื่อน4ล้อพร้อมช่วงล่างแบบ Air Suspension นะครับในส่วนของการดีไซน์นะครับถือว่ายังเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ชุดแต่งจัดเต็มเลยทีเดียวเริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะครับเป็นลาย signature ของ Land Rover อยู่แล้วนะครับตัดด้วยขอบสีดำพร้อมชื่อรุ่นนะครับ Range Rover อยู่ที่ฝากระโปรงด้านหน้าไฟหน้านะครับจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ HID นะครับดีไซน์สุดสวยเลยทีเดียวมีไฟ Daytime Running Light อยู่ทางด้านล่างนะครับได้ล้อแม็กตรงรุ่นของ Land Rover เลยนะครับขนาดใหญ่ 21 นิ้วเลยทีเดียวนะครับด้านข้างมาพร้อมบันไดไฟฟ้านะครับเปิดประตูปุ๊บนะครับมีบันไดยืดออกมารองรับขึ้นรถได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวมองจากทางด้านข้างของตัวรถนะครับหลังคาเนี่ยจะสูงนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความโอ่อ่าคลาสสิกสวยงามมากๆเลยนะครับด้านหลังมาพร้อมไฟ LED นะครับพร้อมสัญลักษณ์ชื่อรุ่น diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้าช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่เลยทีเดียวเข้ามาภายในนะครับตกแต่งนะครับด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลตัดกับสีครีมสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยได้เบาะนั่งขนาดใหญ่นั่งสบายมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับพวงมาลัย multifunction รูปทรงแข็งแกร่งนะครับตามสไตล์ของรถ Land Rover อยู่แล้วนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมมาตรวัดนะครับจะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมาพร้อมระบบ touch screen ฟังก์ชันเนี่ยหลากหลายเลยทีเดียวโหมดการขับขี่นะครับมีมาให้ถึง 9 โหมดด้วยกันนะครับ เหมาะแก่การใช้งานทุกสภาพพื้นผิวเลยทีเดียว มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ และคันนี้ยังปรับแอร์นะครับได้ 4 โซน หน้าหลังซ้ายขวานะครับ และที่นั่งด้านหลังนะครับท่านผู้ชมสวยงามหรูหราและก็นั่งสบายสภาพดีมากๆเลยนะครับคันนี้ และรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ 42,000 กิโลเท่านั้นนะครับและยังเป็นรถศูนย์จาก Land Rover Thailand ด้วยนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,890,000 บาทเท่านั้นครับ ถึงแม้ว่าตัวรถคันนี้นะครับจะอยู่ในโหมดของ SUV นะครับแต่โดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับทั้งความสปอร์ตนะครับทั้งความโฉบเฉี่ยวเนี่ยยังต้องจัดให้เป็นรถสปอร์ตอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันนะครับสุดหล่อคันนี้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz GLC 250 Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับและนี่คือรถ SUV นะครับทรงสปอร์ตท้ายตัดคูเป้ที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time จับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ คันนี้ลุยได้แบบสบาย ๆ เลยทีเดียว มาพร้อมชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ Mac AMG เนี่ยขนาด 20 นิ้วช่วงล่างยกสูงนะครับ มองจากทางด้านข้างของตัวรถ เราจะเห็นถึงความใหญ่นะครับ รุ่นนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเป็น mid size ไซส์กลางนะครับ ท้ายตัดนะครับสปอร์ตคูเป้สุดเท่เลยทีเดียว ไฟท้ายเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเรียวนะครับออกแนวสปอร์ตนะครับเปิดฝาท้ายขึ้นมาช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นออปชันเนี่ยถือว่าครบอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นปรับเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package นะครับมาพร้อมเครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศา ระบบ Heads Up Display นะครับมีโหมดการขับขี่มาให้ 5 โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับหน้าจอคอนโซลเลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายและรถคูเป้รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับว่ารถจะมีขนาดเล็กนะครับนั่งสบายเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับเป็นรถใช้ส่วนตัวก็ดี และรถคันนี้ยังราคาดีอีกต่างหากนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 67,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่2,500,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ รุ่นนี้นะครับมือหนึ่งป้ายแดงตอนนั้นขายอยู่ 3 ล้านปลายๆเลยทีเดียวตอนนี้นะครับมาที่ราคาเพียงแค่ 2 ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คุ้มค่าคุ้มราคาสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยพร้อมใช้งานเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz GLC 250D AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับอย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆการใช้งานสมรรถนะรถยนต์เนี่ยถือว่าครบเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,200 ซีซีนะครับกับ 204 แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ full time เลยทีเดียวพร้อมลุยไปเลยนะครับท่านผู้ชม และคันนี้ยังเป็นตัว top option ด้วยนะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อ Mac AMG เนี่ยขนาด 20 นิ้ว ช่วงล่างยกสูงนะครับ ความเท่จริงๆ ก็ไม่ได้แพ้ตัวคูเป้เท่าไหร่เลยนะครับ รูปทรงรถมองจากทางด้านข้างนะครับแน่นอนครับหลังคาด้านหลังเนี่ยจะสูงมากขึ้นนะครับเพิ่มการใช้สอยนะครับ headroom ภายในเนี่ยจะกว้างมากยิ่งขึ้น มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับมีระบบ Keyless Go Package ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ออปชันเนี่ยพอๆกับตัวคูเป้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบ Memory นะครับ มีเครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศา พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ หน้าจอคอนโซลต่างๆ เลือกโหมดได้อย่างง่ายดายนะครับ และคันนี้โหมดการขับขี่ก็มีมาให้ครบเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus หรือว่าโหมด Individual นะครับ ที่นั่งด้านหลังเนี่ยกว้างนั่งสบายนะครับ และก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยนะครับ เพราะว่ามีม่านบังแดดด้านข้างด้วยนะครับท่านผู้ชม และรถคันนี้นะครับยังวิ่งน้อยต่างหาก รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 51,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาแบบพิเศษสุดๆเลยทีเดียวอยู่ที่2,100,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สัปดาห์นี้นะครับมีรถแนวสปอร์ตเข้ามาหลากหลายคันเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงสปอร์ตซีดานคูเป้คันนี้ด้วยนะครับ มองแล้วเนี่ยนะครับต้องหลงใหลนะครับ แต่ถ้าได้เป็นเจ้าของต้องหลงรักแน่นอนนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz CLS 300D AMG Premium นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทาดำนะครับ Graphite Grey Metallic ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรถ S-Class นะครับ รูปทรงสปอร์ตเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปสุดสวยเลยทีเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีกับ 245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ เป็นตัวท็อปออปชั่น ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับ ได้ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาสลูฟนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบ Keyless Go Package แน่นอนครับ สปอร์ตซีดานคูเป้คันนี้นะครับ มาพร้อมการตกแต่งในรูปแบบสปอร์ตนะครับ กระจกเนี่ยต้องเป็น frameless นะครับ และยังคงไว้ซึ่งสัญลักษณ์ของ CLS ก็คือไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ และด้านหลังนะครับพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับที่แอบซ่อนกล้องมองหลังไว้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับ สุดหรูด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดเย็บลายอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ สวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคอนโซลพวงมาลัยนะครับ คันนี้มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับ มาพร้อมกล้อง 360 องศาระบบ Head Up Display นะครับ และในส่วนของความปลอดภัยนะครับ มีทั้งตัว Blind Spot ระบบขับตามคันหน้า รวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ หน้าจอแดชบอร์ดหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะเป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ มีโหมดมาให้เลือกเนี่ยอย่างครบครันเลยทีเดียว มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ การเชื่อมต่อก็มาครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีช่อง USB ให้เสียบด้วยนะครับ ที่นั่งคู่หน้านะครับ นั่งสบายเลย รวมถึงที่นั่งด้านหลังด้วยนะครับ รุ่นนี้รุ่นใหม่แล้วนะครับ นั่งสบายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับ สภาพเนียนกริบแบบนี้วิ่งมาน้อยด้วยครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 21,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นครับ ยังสปอร์ตกันอย่างต่อเนื่องนะครับ กับ W205 รุ่น Minor Change นะครับ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตสุดเท่เลยทีเดียว และท่านผู้ชมครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับ ซื้อไปใช้ซื้อไปเก็บไว้ใน collection car ท่านผู้ชมได้เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ 5 Mercedes-Benz C200 Coupe AMG Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ และนี่คือ C-Class นะครับ W205 ตัว Facelift แล้วนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,500 ซีซีนะครับ กับ 184 แรงม้านะครับ และคันนี้เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีความเท่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Facelift Minor Change แล้วนะครับ เปลี่ยนหน้ามาใหม่นะครับ และได้ไฟหน้ารุ่นใหม่ด้วยนะครับ เป็นไฟ Multi Beam พร้อมดีไซน์เนี่ยสุดเท่เลยทีเดียว มาพร้อมล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package มองจากทางด้านข้างตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความเท่ของตัวรถนะครับ ถือว่าเท่มากๆเลย รถ 2 ประตู 4 ที่นั่งนะครับ ด้านหน้าก็หล่อด้านท้ายก็เท่เลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า และระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยสุดสปอร์ตนะครับ ด้วยเบาะหนังสีแดง Cadbury Red นะครับ ตัดกับสีภายนอกนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความหลากหลายของมิติสีมากยิ่งขึ้นนะครับ และคันนี้นะครับไม่ว่าจะหยิบจับตำแหน่งตรงไหนเนี่ยนะครับดูเท่มากๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านข้างเลยนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับ เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นตัว Multi Function รุ่นใหม่ๆเลยทีเดียวท้ายตัดด้วยนะครับ ตามรูปแบบของความเป็นตัวท็อปนะครับ หน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลแล้วนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับ เรื่องโหมดต่างๆเนี่ยได้ครบได้อย่างง่ายดายเลย และคันนี้ยังเพิ่มระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ ส่วนโหมดการขับขี่เนี่ยก็มีมาให้หลากหลายเลยทีเดียว ที่นั่งคู่หน้านั่งสบายนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยนั่งกำลังพอดีนะครับ ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสปอร์ตอีกหนึ่งคันนะครับที่สามารถใช้สอยพื้นที่ได้ถึง 4 คนนะครับ แล้วก็มีความสปอร์ตสวยงามลงตัวอีก 1 รุ่นนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 64,000 กิโลเท่านั้น กับราคาดีๆที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,390,000 บาทเท่านั้นครับ สปอร์ต Roadster 2 ประตู 2 ที่นั่ง และยังถือว่าเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz SLK 200 AMG รุ่นพิเศษ Carbon Look Edition นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และแน่นอนครับ นี่คือ R172 Sport Roadster 2 ประตู 2 ที่นั่ง เปิดประทุนและยังเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ภายใต้ชื่อรุ่นว่า Carbon Look Edition นะครับ ได้ชุดแต่งภายนอกภายในแบบพิเศษด้วย คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,800 ซีซีกับ 184 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อป Body Part AMG รอบคันนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG นะครับ จะสีแตกต่างจากตัว AMG รุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ และยังมีscuff plate นะครับ Carbon Look ติดอยู่ทางด้านข้างด้วยนะครับ รูปทรงรถเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กนะครับ เปิดประทุนสุดเท่นี่คือ Sport Roadster ที่เป็นรถต้นแบบของรถเปิดประทุนหลาย ๆ รุ่นเลยทีเดียว ไฟท้ายสุดสวยนะครับ เข้ามาภายในเนี่ยเราจะเห็นถึงชื่อรุ่นเลยนะครับว่า Carbon Look Edition เพราะว่า trim ชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางนะครับ หรือว่าจะเป็นด้านข้างของประตูนะครับ จะเป็นสีคาร์บอน Kevlar รวมถึงหัวหมอนด้วยนะครับ เท่มาก ๆ นะครับ ผสมกับตัวหนัง Nappa Leather ตัดด้วยขอบสีเขียวนะครับ คันนี้ถือว่าเท่มาก ๆ เลยทีเดียว มาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package คันเกียร์จะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ มีโหมดออปชันเนี่ยมาครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา Analog Clock นะครับ เบาะอุ่น Heating Seat นะครับ Aircraft ลมเป่าต้นคอ คันนี้ถือว่าสปอร์ตโดนใจและก็น่าเก็บสะสมมาก ๆ เลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2014 นะครับ วิ่งมานะครับน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 38,000 กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับทั้ง 6 คันนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียวสวยๆทุกคันอีกเช่นเคยนะครับแต่ถ้า 6 คันนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูมเบนซ์ NK ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆเนี่ยกว่า 200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่เบนซ์ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 136 นะครับมีรถเข้ามาทั้งหมด 6 คัน เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ 137 จะมีรถรุ่นไหน และเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับส่งยังแบดแซดยังบอยเจ้า